ค่ะตอนนี้เราก็ถึงออสโลแล้วนะนิรมนจะต่อเครื่องที่ออสโลไปลง Kristiasund นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Kristiasund นะไปเจอสาวสกลระเบิด by นอร์เวย์
Good flight conditions are reported, and before landing, we'll update the weather for you. Now, before our departure, the cabin crew will demonstrate the emergency and safety equipment. It's important, so pay close attention. Wishing you a pleasant flight. Thank you.
ตอนนี้เราก็อยู่ออสโลแล้วนะเพื่อนๆที่สนามบินตอนนี้นิร
Vi forbereder nå for avgang.
มนอยู่บนเครื่องนะ
Vennligst sett inn mobiltelefon og alt annet elektronisk utstyr i flymodus.
บนเครื่องที่ออสโล จะไปคริสเตียนซุนนะคะ
Vi ber deg om å plassere håndbagasjen under stolen foran deg eller i bagasjehylla.
นี่ด้านนอกเป็นยังไง บ้าง ใกล้แล้วเพื่อนใกล้จะถึงแล้วจ้ะบินลัดฟ้าไปหาเก็บเห็ดค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ลงจากเครื่องกันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ละมนถึง Kristiasund แล้วนะคะ วันนี้เลาะฟ้า เลาะฟ้ามาหาเก็บเห็ดถึง Kristiasund เลยนะเพื่อนๆตอนนี้ถึง Kristiasund airport แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจอสาวสกลระเบอ by นอร์เวย์กันเนาะว่าสาวสกลเป็นยังไงบ้าง
พาไปสะพานแอตแลนติก
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ละมนสิพาไปเที่ยวสะพานแอตแลนติก ไปเบิ่งกันว่าสะพานแอตแลนติกอ่าเป็นหน้าตาจังใดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามีทั้งดารงดาราเด้อมาเฮ็ดถ่ายทำหนังอยู่นี่
เจมส์บอนด์เดมาถ่ายเจมส์
เจมส์บอกเจมส์บอนด์เพิ่นมา
เจมส์บอนด์ภาคสุดท้าย
เออมื้อนี้เฮาก็ได้สาวสกลระเบอ by นอร์เวย์แล้วก็อ่า แล้วก็พี่เพชรเนาะสาวสาวโคราชเออเพิ่นพาพามาเที่ยวมาชมเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปติดตามกันจ้ะว่าเป็นจังใดเนาะใกล้แล้วแม่นบ่
สาวโคราชโชโชเฟอร์ เบิ่งบรรยากาศ ใกล้แล้ว
แน่นแน่นตัดแน่นแน่นมา
เบิ่งรอบรอบ รอบรอบๆวิว
ไม่ได้ได้ใกล้อย่างดีเลยพี่น้อง
ไอ้ปูมาเห็นนกกำลังมาเ
ที่อาวาเลย
เออ
ต้นสิเนาะมันเหมือนพวกพี่มาตักปลาหน่อย
เออ บ่
ไอจะ
นี่ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะถึงแล้วครับโอ้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ อย่างว่าเนาะสะพานมันดังนะเนาะ
แมนแดดดี แดดดี อากาศดี
เออ อากาศดีวันนี้แดดดีนักท่องเที่ยวก็มาเยอะ รถนงรถนอน
มันเป็นที่ท่องเที่ยว
เออเป็น ที่อาวาเลยเขาเรียกอะไร Kristiasund แต่ว่าที่นี่เขาเรียก
แลนด์มาร์คของ Averøy
เอาวะเลยเอาวะเลยเมืองเอาวะเลย
อะไรอาวาเรย อาวาเรยเนาะเมืองอาวาเรย
แลนด์มาร์คของ Averøy คือสะพานแอตแลนติก
อ๋อแลนเป็นแลนด์มาร์คของเขานะเพื่อนๆเป็นแลนด์มาร์คของอาวาเรย
แล้วก็
เป็นสะพานที่สวยที่สุด
เป็นสะพานที่สวยที่สุดในนอร์เวย์เออขึ้นชื่อเนาะเป็นของแบบพวก
ของนอร์เวย์
tourist อะไรเงี้ยมาเที่ยวมาชม
พวกนกพวกอะไร
เออ
เนี่ยจะถึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วนี่ไงจะ
ใกล้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
มามาพูดไปได้ทะเบียนรถเขาเดี๋ยวเราค่อยไปใส่เซ็นเซอร์เอา
ตัดออกอีกพูด
อืม
แต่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 
ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวดูกันลุ้นกัน
นี่
มีที่จอดรถด้วยใช่ไหม
นั่นไงข้างหน้านี่
จะพาไปแล้วก็ตีกลับมา
นี่เพื่อน
จะให้ไปชมก่อน
ว้าวนู่นนู่นพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่
เขาเขาห้องสะพานลวงตา
สะพานลวงตาบ่เนี่ยพี่น้อง
รถนั่งท่องเที่ยว เขาซิมาเที่ยวนี่เห็นบ่จอด
อ๋อเราขึ้นไปได้ถึงนู่นเลยใช่ไหม
เอาก็ขึ้นไปแล้วเนาะ
เราก็สะพาน
โอ้
สะพานทาแป้งไว้ถนน
โอ้ สมสมเดี๋ยวให้สมถือกล้องให้ใกล้ๆหน้าหน้าให้หน่อยซูมด้วยไปซูมเลย
เออ ไม่ซูมหรอกนี่ไงสะพานแอตแลนติก
นี่พี่น้อง สวยบ่สวยบ่
สะพานที่ขึ้นชื่อที่สุดของนอร์เวย์มันบางคนเขาสิห้องสะพานลวงตา
นอร์เวย์ วันนี้เราได้ไกด์ดีๆให้ไกด์ให้ไกด์อธิบายให้ไกด์อธิบาย
นี่ บรรยากาศ
นี่ชื่อเต็มมัน
เนี่ย อะไร
นี่สะพาน
ดูอะไร ว่ามันก็ยาวนะมันไม่ใช่
นี
น้อยๆนะก็ยาวอยู่นะสะพานแอตแลนติกเพื่อนเยอะอยู่นะปริชาติมันก็ยาวอยู่นะเพื่อนซูมใกล้เลยให้เอาใกล้ให้ให้ข้าเจ้าเบิ่งน้ำนะ
่ นี่ไง
เออนี่ ใกล้เอาใกล้นะ
เดี๋ยวจะพา
ก็เยอะอยู่นะ
พาชม
นี่ตรงนี้เขาจะมาถ่ายทำหนังถ่ายทำละครพวกฝรั่งเขามาถ่ายทำหนังกันเพื่อน
นี่บรรยากาศ อันนี้คือทางลงลงมาเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิก
แล้วก็ตกปลาได้ด้วยเนาะ
ใช่
ไม่เห็นนกบินหนูรู้ว่าเขาเล่นว่าวกันไม่ใช่เนาะคนตกปลาเต็มเลยเพื่อนๆคนตกปลาเต็มเลยจ้ะ เออมันไม่มีที่ตกไงเลยเขามา เป็นพวก tourist เขาถ่ายมานั่นกันเนาะ
นี่
อ๋อสะพานมันเป็นเนินขึ้นเนินลงพี่น้องแล้วก็คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมานี่ยังไม่สุดใช่ไหม
บรรยากาศ
สุดละ
สุดแล้วใช่ไหม่
นี
อ๋อ วิวสวยมากพี่น้องสวยสวยวิวธรรมชาติข้างๆทางสวยมาก สวยมาก ก็น่าตกปลาอยู่แล้ว tourist เขาถึงจอดกันเนาะ
บรรยากาศดีดีได้มื้อนี้
ตอนนี้เรา ขับรถวนกลับแล้วนะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก แดดดี คน มาเที่ยวมาชมกันเยอะเลยอะ่ะ พวกทัวร์พวกอะไรมาเยอะเนาะ เราก็ได้ไกด์สองคนนะคะ วันนี้ได้ไกด์ได้สองสาว เวลาเห็นเนินเนินเนินไหน
เนินสูงอก
เออ จะเรียกว่าเนินมาแกไม่ใช่เนาะ
เนินทรวงอก
เออมันเป็นเหมือนเชิดขึ้นไปเหมือนเหมือนเอลาสาราวัดเนาะสะพานทรง รูปแบบของสะพานคล้ายๆกับศาลาวัดเลยนะเพื่อนๆ แต่มันมันดูเหมือนไอ้นั่นเลยเนาะ
ยิ่งพระอาทิตย์ตกดินตอนเที่ยงคืนนะโอ้ยโคตรสวยเลยปู
รอ
เออ
วันเสาร์ที่มันคนเยอะเยอะมาก
พวกทัวร์พวกรถ
แกแกถ่ายเอาเอารูปรูป
นี่
สวยป่ะพี่น้อง ส้นเปิดอยู่ปฏิคืออันคืออัศจรรย์นะ อัศจรรย์ที่เขาเตะฟุตบอลนะทรงรูปทรงของสะพานเหมือนอัศจรรย์เลยนะพี่น้องดูไปดูมาอีกแบบหนึ่งก็ เหมือนเหมือนกับเอ อัศจรรย์ที่เขาเตะฟุตบอลนะเนาะ ดูอีกแบบหนึ่งก็เหมือนศาลาวัด <laughs> มันไม่รู้นี่ละมนจะอธิบายยังไงเพื่อนๆเนี่ยจุดชมวิวสวยงามนะพี่น้องมาเดินได้มาชมวิวตกปลาโอ้ยนกก็มารอกินขี้ปลาบอก มาแย่งปลากันกินผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาเต็มเลยพี่น้องจ๋า ว้าวว้าวนี่คือสะพานแอตแลนติก เขามาถ่ายทำหนังกันนะเพื่อนๆพวกฝรั่งฝรั่งอะไรเจมส์บอนด์ใช่ไหมเจ๊
เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์ภาคสุดท้ายอ่ะ
เจมส์บอนด์ ภาคสุดท้ายเพื่อนๆนะเขาก็มาถ่ายทำที่นี่เลย ที่ Averøy Kristiasund เนี่ยพี่น้องสะพานแอตแลนติ
เนี่ยชื่อมันเนี่ยอันเนี้ยชื่อมันชื่อเต็มมัน
ก นี่เนี่ยเนี่ยถ่ายซูมไปตรงป้ายซูมซูมป้ายเนี่ย
ชื่อมัน
น
อ่านไม่ทันพี่น้องนิรมนปึ๊ก
ี่
<laughs> นิรมนอ่านไม่ค่อยเก่ง นี่เราอยู่บนยอดสะพานแล้วนะคะเพื่อนๆนะนะนคือผีบ้าบนนิรมนพี่น้อง
นี่ นี่เห็นไหมจุด
เออมันก็ยาวอยู่เออตรงนี้นี่ที่แกเดินอ่ะซูม
เออนี่แหละ
ซูมซูมให้หน่อยซูมให้เขาดูหน่อย
จะซูมอะไรมันก็เห็นอยู่นี่ไง
อ่า เนี่ยตรงเนี้ยที่เนี่ยที่แกเดินมานะที่แกเอ่อถ่ายทำ
เออนี่ไง
ถ้าทางจะไม่มีที่จอดรถหรอก
เออตรงข้างล่างก็เดินได้นะเพื่อนๆเราเดินได้ไม่เป็นไรพี่เพชรเราวันนี้เราไม่เดินไปเลยไปเลย
ไปเลยนะ
ตรงตรงนี้ตรงเขาตรงนี้นะเพื่อนๆเขาจะเดินรอบกันหมดวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลย
แต่วันนี้จะไม่พาเดินนะเพราะไม่มีที่จอด
แต่วันนี้จะไม่พาเดินมันมันไม่มีที่จอดรถค่ะเพื่อนๆเราไม่ได้เดินเราดูกันแค่นี้แล้วกันเนาะพี่เพื่อนๆเนาะ
รถเต็มเลยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่ไง
รถเต็มเลยค่ะเพื่อนๆอืมเต็มเลยค่ะ
เต็มเลยไม่มีที่จอดรถ
ไปเจอทะเบียนรถอีก
จอดวางเลยอยู่รถพิการ
อุ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรอ๋อเป็นเป็นที่ขึ้นเลยเนาะ
ไม่มันมีมันมีร้านกาแฟ
เสียตังค์ไหมเราเสียตังค์ไหม
มีไม่ไม่เสียแต่เป็นที่ร้านกาแฟจอดอยู่ข้างใน
ไม่เสีย มีมีร้านกาแฟด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่สะพานแอตแลนติกที่นอร์เวย์ตรงนี้นะคะ มันมีที่เดินที่ชอบเอที่ซื้อกาแฟกาแฟเนาะร้านกาแฟอะไรนั่งเล่นกินลมชมวิวพาลูกพาเต้ามาเที่ยวได้นะคะเพื่อนๆที่
ใช่ร้านกาแฟ
Averøy ค่ะ Averøy คริสเตียนซุน
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเที่ยงคืนพระอาทิตย์ตกก็ถ้าแดดอากาศดีๆนะแดดตกเออพระอาทิตย์ตกอ่ะจะสวยมาก
สวยพระอาทิตย์ตกดินจะสวยใช่ไหม
จะสวย
เออ
ถ้าอากาศดีๆแบบวันนี้นะ
เออเออ
จะสวย
นี่ไกด์เราพาเที่ยวครับวันนี้ นี่ละมนมาเป็นลัดฟ้า พามาเที่ยวที่ Averøy เพื่อนๆ พี่น้องพี่น้องไปเบิ่งสะพานมาแล้วสิพากันเลาะเบิ่งโคกได้บ้านนี่แวะเบิ่งว่ามันมีเฮ็ดอยู่บ่บ่อนใกล้ๆเฮือนพี่เพนเลยพี่น้องจอดรถไว้กันโอ้รถเหยียบหัวซะเนาะ <laughs> มื้อนี้เพิ่นสิพานี่ละมนเลาะเด้อพี่น้อง
อืมอืม
ให้มาเบิ่ง มีบ่มีบ่ แต่ว่าเฮ็ดแล้วหูพึ่งเลยได้ทางนี้นะ
ที่ว่าในก้อก้อที่เขาเอาถุงดำไปใส่กันปีก่อนนะมันก็จึงมีอยู่หรอ
ก็นั่นแหละหนูก็บอกว่าตรงนั้นแหละก่อน
คุณยายปู่เลี้ยงเต็นท์ตรงนั้น
อ้า พี่น้องจ้า นี่ละมนพ่อทองคำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงอย่างไรล่ะเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวพาลูกไปเบิ่งพี่น้องโอ้ยมันสั่นมันสั่นอย่างหัวซักกิ่งดิ่งกิ่งดิ่งลงไปทันละเด้อบัดนี้อุ้ยพี่น้อง เออ พูดนะพูดนะ โอ้ ไหน โอ้ยพี่น้องข้างในอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 พี่น้องนี่ละมนพ่อทองคำพูดนะ เว้ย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 ทองคำพี่น้องใส่อีกใส่อีก
ข้างในน่ะเดินไปดูนั่นน่ะ
โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในอีกป้าตายละเอาถุงลงมาไม่เท่า ถุงลงมา เอ้านึกว่าจะพาเก็บอุ้ยตรงนี้ก็มีอีกนะเพื่อนเพื่อนโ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 นว้ายพูดนะโอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้โอ้โอ้ยพานิรมนลงมาหลอกบุกป่าเห็ดนิรมนก็กระโดดยวงใส น้ำน้ำเฮ้ยน้ำค่ะตอนนี้เราก็ถึงบ้านสาวสกลระเบิดบายนอร์เวย์กันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ละมนมาแบบเหนื่อยทุลักทุเลมากเลยจ้ะเพื่อนๆเกือบตกเครื่อง ไปต่อเครื่องที่ออสโล นี่คือบ้านสาวสกลระเบิดนะเพื่อนๆนี่ละมนมาถึงแล้ว นี่ละมนจะพักหลังนี้คืนนี้ ตรงนี้นะ โอ้ยเหนื่อยมากดูดอกดอกไม้ของสาวสกล เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ละมนจะพาเดินเลาะเดินชมนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้นิรมนขอเบรกก่อนเด้อ สาวสกลเขาซ่อมแซมบ้าน อุ้ย ดูดูพี่น้องไหนละเป็ดสาวสกลอยู่ไหนสาวสกลเอ้ยอยู่บ้านบ่ สาวสกลจ้าถึงแล้วเด้อ รอตรงนี้บ่ ถึงบ้านสาวสกลแล้วสาวสกลไปรับ <laughs> กับพี่เพน เขาทำก๋วยเตี๋ยวไว้รอ ไปเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมเพื่อนสวัสดีค่ะนี่คือพี่เพนเจใหญ่เราแล้วเขาไปรับนีรมนมาเมื่อกี้นะเพื่อนๆนี่พี่เพนสวัสดีค่ะสาวสกลระเบอบายนอร์เวย์
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วสองสาว
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
โอ้ยเพิ่นเพิ่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้ง
ใส่เห็ดบอเห็ดเอ่อเห็ดบอบ้านเฮา
ใส่เห็ดเอ็น เห็ดเพาะโอ้ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันสุขุสุคนเด้อ
แต่มันบ่แซ่บ
เพิ่นเห็ดกับข้าวกับน้ำไปตอนนี้ละมุนอย่างดีเลยพี่น้องโอ้ยเพิ่นเห็ดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวพ่อเฒ่าโอ้ยลาปากพี่น้องลาปากลาปาก เอ้
ต้องเห็ดจืดผสม
ย สาวสกลระเบิดไปนอร์เวย์ เดี๋ยวเพิ่นสิหัวเราะหัวแซบหัวหน่วยให้เฮาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้เอ้ย เสือเสือเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ย เขาสิตื่นเสียงหัว เอฟ ซี สิตื่นเสียงหัวมาสิว่าเป็นบ้าเลยคือคลิปจะออก
ฟังพี่น้องม่วนบ่ม่วนบ่เพื่อนนะ นี่คือเอกลักษณ์ของสาวสกลระเบิดนะคะ
เฮ็ดไอไอไอพักนะ
นี่ พี่เบนอะไรนะสาวโคราชใช่ไหม
สาวโคราช
สาวโคราช
สวัสดีจ้า
เอา
ลูกพี่เราลูกพี่เรา อันนี้คือต้นตำลึงเด้อพี่น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นห่วงเพิ่นห่างเพิ่นว่าจะไว้ให้หมูเด็ดบ่แม่นบ่
เดี๋ยวใส่ใส่มาม่า
เพิ่นจะไว้ ไว้ให้นิลมนเด็ดพี่น้อง อันนี้คือต้นมาลาคีนกนะคะ เดี๋ยวนิลมนจะไว้ใส่แกงเห็ด โอ้ยเพิ่นเพิ่นปลูกผักงามพี่น้องมือเพิ่นเย็นมือสาวสกลงาม
พี่พี่พี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ดอกไม้
ใส่ยัง นี่นิลมนพาเลาะพาชมเด้อเบิ่งงานสาวสกลเด้อพี่น้อง
นี่นี่ฟักปัง เบิ่งฟักปังนี่
ผักปังบ่
โอ้ยเฮือนก็ได้สุด
บ่เป็นหยัง อันอุ้ยเพิ่นเพาะไข่บ่เนี่ยไข่
พอไข่ไข่เป็ด
อันนี้เพิ่นเพาะไข่เป็ดเด้อพี่น้องไข่เป็ด
ฟักเป็ด
ฝากเป็ดโอ้ยบ่ผิด
ฟักเป็ด
ลูกลูกมันเนาะลูกน้อยมันเนาะเดี๋ยวบัดพอได้จากนี้แล้วมันสิพาไปเบิ่งตัวที่เพิ่นฝักอัน
เออฟักเป็ด
ที่มันออกแล้วเนาะโตแล้วที่มันฝักไข่เอง
ฟักไข่เอง
อันนี้เครื่องฝักไข่เอง โอ้พี่น้องนี่นี่เบิ่งผักปังพี่น้องผักปังโอ้ยสาวสกลขยันขยันสาวสกลพี่น้อง
จืด ค่ะ
ผักเพิ่นงาม
จืดบ่
ใส่ปลาแดกอีก
มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวหิวข้าวเมื่อยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ท่า
น้ำอะไรที่ใส่
นี่ละมุนกับบ่กินข้าวแต่เช้าเลยพี่น้องมาอย่างเดียวเลย ถึงแล้วถึงแล้ว
ยังขึ้นขีดนิดนิด
อืม
ว่าขึ้นเครื่องกลับบ้านสองขีดเต็มเต็ม
ออกมากลับมาแล้วจำเป็น
บ่อยู่เมืองไทยนี่แหละเออ
เมืองไทยโอ้ย
นอนซมอยู่ไทย
แล้วดีนะเขายังให้เข้าอันนั้นเนาะ
เขาบ่ตรวจ
อ๋อ
เขาบ่มีตรวจ
ตอนเขาไม่ตรวจไง
เขาไม่ตรวจแต่ตรวจเขาก็
แล้วเขาบ่มีใบบ่มีเอกสารอย่างไปเป็นปะ
แต่สามทีนี้ของ
อืม
เส้นเล็กใช่ไหม
จ้ะตอนนี้สาวสกลทำก๋วยเตี๋ยวให้นีละมนทานนะเพื่อนๆหมูเนื้อเนี่ย
หมู
เออ หาเนื้อเสร็จเลย
ก๋วยเตี๋ยวเมืองนอกนะนี่มีมี
ก๋วยเตี๋ยวเมืองนอกพี่น้อง
เนื้อมันหากินยากอยู่
กินเท่าที่มี
อืม สาวสกลทำก๋วยเตี๋ยวให้นีละมนทานนะเพื่อนๆมาทีไรสาวสกลจัดหนักกับพี่เพนจัดหนักให้นีละมนเลยค่ะ ไปกับข้าวแซ่บ
เนาะมาตัวมามือนี่มันมีเดททุกมือมันมีเดท
<laughs> มันมีแดดอยู่นอร์เวย์แทบจะไม่มีแดดเลยนะเพื่อนๆแต่โชคดีวันนี้นีละมนมาเจอแดดจ้ะ นี่แม่ค้าแม่ค้าเอาเอาตามสบายเลยเอามาเลย
เอานิ่มบ่
เฮ้
<laughs>
ยสาวสกลระเบิด
ตามสบายอ่ะ
ตามสบายปาน
เอาสม
มาบ้านเพื่อนจะบอกว่าตามสบาย โอ้ย
ย่านเส้นมันแข็ง
เอาตามนั้นเลยอ่ะ นี่ สาวสกลขายก๋วยเตี๋ยวให้นิรมนทานว่าทำก๋วยเตี๋ยวขาย <laughs> พอผิดว่ากลับไปกลับมาแล้วนี่ก็ได้
ที่อยู่คนเดียวไงเอ็ดปูกินอย่างก็
เออ มาแต่พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ายั่วยั่ว มาถึงได้กินก๋วยเตี๋ยวสาวสกลทำก๋วยเตี๋ยวให้กินเพื่อนๆมามาจ้ามาทานนำกันเด้อสุขุสุขคนนูนะ ของของสาวสกล ของพี่แฟนพี่เพนจ๋า
จะมาถ่ายน้ำหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วพี่เพนบอก
นิ้ว
น่าทานหมดเพื่อนๆว้าว
นี่ลูกชิ้นคำใหญ่
กันเอง เหนื่อย
ดีเลยขับรถเองได้หนูเนาะ ไปไกลๆหนูขับบ่ได้ให้ตะยอนครับ
เราเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขาอะน่ะต้องผ่านเส้นทางกันไง
เจ้าขับเองวะถือว่าเก่งนะนะ
พากันทักก็สองคนผัวเมีย
เก่งกว่าหนูเยอะ เก่ง หนูน่ะบ่จับเลยไกลๆบ่เอาเลย ไอ้ถุงก็ขับได้ ช่วยพ่อใหญ่ครับ ขับรถ
ๆโอ้ยเราสิลงยาง
หนูหนูย่านหนูหลงทางพี่พี่เพนถ้าหนูจะเอารถมาเองอ่ะเพราะ จี พี เอส
ใช่
มันข้ามเกาะหลายเนาะเรือ
มันผ่าน
สี่ต่อสามต่อสี่ต่อบ่เด้อ
ที่มาจากเบเกนสามสี่ต่อ
อืม
สี่ต่อ
นั่นแหละหนูก็มาทางเบเกนนั่นแหละเมื่อเมื่อทางเบเกนนั่นแหละ
ใช่
มาจ้าพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวสาวสกลประเทศ หิวหิวหิวพี่น้องเลยหิวตาเลือก
นอร์เวย์มีอย่างเรานอร์เวย์มัน มีแต่เกาะ
มีแต่เกาะเกาะเรือข้ามเกาะ อืมครับ ลูกชิ้นยั่วๆ จงท้องมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่เตียนซุนนะพี่น้องอยู่ที่อาวาเลยสาวๆอาวาเลย
เอาเลย
อาเวยอาวาเลยนะ
อาเวเร
ออกเสียงบ่ถึก อืม <coughs> มีแห้งมีแห้งพี่น้อง ลูกมันไปใส่เบิดเลย
โอ้บ่ต้องถามหาเขาดอกซุ่มนะ เขาอยู่ถึงห้องไผห้องมัน
กินข้าว
บอกว่า
เขากินแล้ว
ที่ที่มันขึ้นอย่าบอกว่าที่บ้านแกเขามีเรือทู
ใช่ใช่มีงานเพิ่น โอ้ยว่าผัวบ่อยู่
งานอย่างเกี่ยวกับเรือ
อืม
แคมปิ้งก็มี
อืม
กูขับได้บ่เป็นหยัง <laughs> จะไปไหน
มีรถแต่ขับบ่ได้ อืมแซ่บหลาย
แก้ว เป็นสาวสกลแล้วสาวสกล
อุ้ยแซ่บหลายสดน้ำ
พี่พี่เป็นกันแล้ว
<laughs> มาจ้ามาจ้า อ๋อ
มันเป็นสำลักพริก
มา
พี่พี่เพนแทบหลายจนสำลัก <laughs> สำลักก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวพี่เพนว่า คุยกับกะปิเนาะ
มาได้จ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน
จำสาวสกลได้ไหมเพื่อนๆสาวสกลระเบิดบายนอร์เวย์
มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันด้วยจ้า <laughs>
เสียงหัว
แค่เสียงหัวเราะก็กินขาด
เสียงหัวเราะกระแซบแล้วกินข้าวแล้วติพี่เพน
อืม
อืม ครับน้องครับครับหิวหิว
หิว
เพิ่งลงจากเครื่องมาหมูเห็ดก๋วยเตี๋ยวไว้ถ่า ลาบปากเลย เพื่อกับข้าวแซ่บสาวสกลเนาะ เออมี เอฟ ซี หลายคนฝาก say hi สาวสกลด้วยนะนานแล้วล่ะเราก็ลืมบอก
จ้า ขอบคุณหลายๆที่ยังจำสาวสกลระเบอได้
โดยพาไปขึ้นปีนปีนเขาเก็บเห็ด
อืมอืม
<laughs> ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เฮ็ดคลิป
อืม
มีแต่คนว่าอู้ยเสียงสร้างเสียงหัวได้ปันเสียงหัวปีศาจปันเสียงหัวแม่หมดบ่
เนี่ย สองสาวจะพานิรมน ทัวร์นะทัวร์เอาเลยเลย เผ็ดมาก
กินเสร็จนี่เลยจะพาไปเนี่ย
อืม ไปตกป่าเพิ่นมา
ต้องพักผ่อนแล้วดอก จะพาไปเบิง ขึ้น สะพานก่อนแล้วค่อยกลับมาบ้าน
เพิ่นสิพานิรมนทัวร์เลยมาฮอดเพิ่นสิพาทัวร์เลยพี่น้องมันมันมีแดดมาเนี่ย
เดี๋ยวฝนตก
ฝนตกทุกวันเนาะ ที่นอร์เวย์เรา
อือฮึ
อุ้ยออกหูเลยกินพริกออกหูเลย
เป็นไดโนบอกบ้านสิงเครือกับบ้านประวาน <laughs> สาวบ้านสิงเครือกับสาวบ้านประวานเด้อนี่สาวบ้านประวานอยู่คุ้มพงจ้า
สาวเชียงเครือ สกลนครอยู่ใกล้ๆกับทะเลแล้วพี่น้องจ๋าใกล้ๆทะเลสกลนครจ้ะบ้าน
กินทะเลอยู่ใกล้ทะเลสี่ขามีไหม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขาไม่ค่อยกินแล้ว
มีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี <laughs> แต่ว่าถามว่ายังมีไหมก็ยังมีอยู่เนาะพอได้ซื้ออยู่
มีอยู่ไผมาสกลแล้วบ่กินก็แสดงว่าบ่มาฮอดสกล
มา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 ฮอดคน
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เหมือนที่โฆษณาที่เขาไปถ่ายทำอะไรมันมันไม่ใช่นะพี่เบน
เออ มัน
มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนละ
สาวบ้านซิงเครือกับสาวบ้านประวานเออละ <laughs> มาพ้อกันอยู่นอร์เวย์อีก
อืม เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆนะพี่น้อง สี่สิบปีหรือสามสิบกว่าปีเนาะเราถึงได้กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
เออสามสิบกว่า
ตั้งแต่เรียนจบป หก แล้วก็แยกย้ายใครแยกย้ายมันแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลย
มีเอฟ ซีไทยบ้านสีเครืออยู่บ่ เอฟ ซี ไทยบ้านสีเครือหรือไทยบ้านประวานทักมาเนี่ยเด้อ
ถ้ามีก็ทักทักมากดคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องมี
<laughs>
เอฟ ซี คนบ้านเฮาอีบอกทักมากดมาคนสกลบ้านเฮาทักมาหน่อยเด้อ
ทักทายเนี่ยเด้
นี่ก็สาวสกลนะ
อมากด กดกดให้สาวสกลนำเนี่ยเด้อสาวบ้านประวานแม่มากดให้สาวบ้านประวานนำเนี่ยเด้อนี่อยู่คุมทงน้องขี้ควาย
ซื้อซื้อซ่องไปกะซื้อซ่องไปกะสาวสกลระเบิดบายนอร์เวย์นี่จ้ะนี่คือในเสือเพิ่นนี่นะจ้ะ
<laughs> บายโนเว
เพิ่นหัวเสียงหัวเพิ่นเป็นเอกลักษณ์เด้อหัวแซบหัวนัวพี่น้อง
<laughs> หัวลายเขาจนดาว
<laughs> นั่นแหละคือเอกลักษณ์เราไม่เหมือนใครเนาะพี่เพนไม่เหมือนใคร
อยู่ในป่าก็ได้ยินเสียงนะ
อืม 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 ใช่ไหมหลังนี้ก็ใช่ใช่ไหมของพี่เพนอ๋อไม่ใช่ นี่บ้านพี่เพนจะเพื่อนๆจ๋า อาณาจักรพี่เพนสวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ยเพิ่นปีนี้ไม่ได้ปลูกผักป่ะพี่
ปีนี้ไม่มีเวลา
นี่เดินพี่เพนแม่นเมดเลยเด้อพี่น้องนี่คือเดินเดินพี่เพนเราจ้ะ
ไม่มีเวลาปลูกผักเลย
นี่ เดินพี่เพนเดินสาวโคราช บ้านสาวโคราช welcome เมนแม่
Velkommen hjem. Velkommen til meg hjem.
<laughs> มาเที่ยวบ้านพี่เพน โอ้ยงามโอ้ยบ่อน
ไม่ปลูกผักไม่ปลูกเลยเลย
ไปตะปลูกเนาะเอื้อยเทิงเออบ่อนปลูกผักเพิ่นเด้อพี่น้องนะนะ
ใช่ปีนี้ไม่ได้ปลูกผักเพราะว่าฝนมันตกบ่อยแล้วตัวเองก็ไม่มีเวลาเพราะเพิ่งกลับมาจากไทยด้วย
เออ บ่า อ๋อ
เพิ่งกลับมาจากไทย
เอื้อยเพิ่งกลับดูถางนอกเด้อ หน่อยนั่นก่อน พี่น้องนี่เป็นต้นผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนฝรั่ง
ผักเสี้ยนฝรั่ง พี่เพนเขาไปได้มา ปลูกยากแถวเราไม่ค่อยมีเนาะนอร์เวย์ไม่ค่อยมีต้นผักเสี้ยนนะเพื่อนๆนี่ผักเสี้ยนฝรั่งพี่พี่เพนเขาจะปลูกเขาไปได้ต้นมันมาได้เบี้ยนมา นี่ผักชีล้อมเพื่อนๆผักชีล้อมบ้านพี่ บ้านพี่เพนก็มีเยอะนะ ปกติแล้วพี่เพนก็จะปลูกผักอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนๆแต่ปีนี้พี่เพนไม่ได้ปลูก ลงไปดูก่อน นี่ละมุนก็ยังวงวงวิงเวงอยู่เด้อนี่เด้อตอนเนี้ย มานั่งอาบแดดกันพี่น้อง แต่ก่อนเราสิปลูกผักอยู่นั่นเรามาเราเพิ่งกลับมาจากไทย เดินแล้วกว้างกว้างข้างล่างกับแม่นพี่น้อง แอปเปิลน้อย พี่น้องมาเก็บมาบิ่งกับแบกิน บิ่งกับแบ ราสเบอร์รี่ป่า หน่วยมันอยากน้อยเนาะทางนี้เนาะ นี่พี่น้องหมักราสเบอร์รี่ ทางนี้ละมุนห้องบลิงกับแบ หมักแอปเปิลป่ามันมันบดกเนาะปีนี้พี่เพน
ปกติมันสิดกกว่านี้
เออปีที่แล้วดกปีนี้บดกพี่น้อง
แอปเปิลก็บ่ดก
เอามาตำแซ่บ
เบิ่งซอลเนี่ยนี่งาม
เต็มต้นอยู่พี่น้อง เต็มต้นเต็มต้นอยู่เลย ใส่สาระแหน่เจ้า ปกติพี่เพชรเราไปปลูกผักอยู่ดอนพี่น้องปีนี้แล้วมาแต่ไทยเราเมื่อยหน่วยปักไงพี่เพพี่เพชรอยู่เนี่ย บ่เก็บกินติ
เชอรี่กับบักพวงแค่ บักพวงมีปลูก
อืมเดี๋ยวหนูไปถ่ายเอาแป๊บนึง เก็บเอาหมากราสเบอร์รี่กินโอ้ยพี่เพนซุกเลยแท้เนี่ย ซุก
ปกติพวกนี่มีบ่ได้ตัดหญ้าตัดหยังมีเวลาไปหนู
พี่น้องราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ป่าพี่เพนเราขยันขยัน ขยันทั้งงาน น้องสะใภ้ทั้งป้าป้าก็ขยันเนาะน้องสะใภ้ก็ขยันเฮือนนี่ ขยันมดมดเฮือน เจ้ามีเดินสอน เออหมักหมักเชอรี่หมักเชอรี่เรากำลังเป็นหมากพี่น้อง ต้นหมักเชอรี่ กำลังสุกนะพี่เพนเหิมเนี่ย กำลังเหิมเหิมหาม
นกกินหมดแล้ว
นกมันกินเนาะ
เนี่ยไม่ที่เหลือตัวยานี่แม่ยานี่นะ
หืม
เนี่ยยาลืมผัวนี่
ยาลืมผัวมันเป็นยาปะ เด็ดกินลูกหนึ่งนะพี่เพน
เด็ดรวด
นี่ เชอรี่นกมันกินพี่น้องนี่เห็นไหมมันจิกกินนะ ไม่ทันนกเนาะเราต้องเอาอะไรมาครอบไว้นะพี่ ขยันขนาดเอ้ยทั้งน้อง เรากลับมาจากบ้านเราไม่ได้เห็นหยัง ปีนึง
ไม่ได้อยู่บ้านไง มันก็เลยหก
อืม ให้เราไม่เดินปลูกปลูกแล้ว ปกติเราจะปลูกผักเต็มเลย
ไม่ได้เฮ็ดแค่ปีเดียวนี่
อืม
อยากขึ้นจะปลูกอันนี้ไว้นี่แหละ
มีรถพวนเนาะมาพวนเลยเนาะ
มีรถเรือก็มีผัวบอกว่าถ้ามีเวลาจะทำให้
อืม อืม อันข้างล่างก็แม่นของเฮาพี่เพน
ของเราหมดเบิ่งภูเขาคุณลูก
หมดเลยเนี่ยแม่นแม่นของเราเบิดลูกเลยเนี่ย เดินเราปลูกขยันงั้นน่ะ
มันจะพุดนี่แหละ
อย่าบอกเลยเสียมจกกระซื้อมาแต่บ้าน
ใช่
อืมเพิ่นสิปลูกผักเสียนพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ
บุญใส่เดือนโนเวย์
หุยเล่หุยใส่หนูยังบ่เคยเห็นขี้กระเดือนนอร์เวย์ไส้เดือนนอร์เวย์ พี่น้อง ไส้เดือนนอร์เวย์ขี้กระเดือนนอร์เวย์ออกมา เออ พี่โตมันโตมันคือป้อมเหรอวะ
ไส้เดือนนอร์เวย์
<laughs> เออไส้เดือนนอร์เวย์ทำไมมันป้อมๆอย่างเงี้ยเออแปลก นี่ละมนเพิ่งเคยเห็นเออเอาไปตกปลา
เอาไปตกปลา
<laughs> เอาไปใส่เบ็ดกบบ้านเฮานะ
นี่คือมันมันคือจะกินอยู่ปะวะ
จักกินอยู่อเมริกาเขาเจ้าไส้นี่ได้ละไส้ไส้เดือนเนี่ยเออปลานั่นน่ะ
วะ จะกิน
ปลาไอ้ ยังปลาลักน่ะมันกิน
ปลาลักกินอยู่ปลาลัก
กินเออกินกินเออ ฮึบฮึบฮึบขยันขนาดเพิ่นเออ เด้ปุ้ยมันบ่แม่โรยปุ้ยบ่
บ่มี
เบี้ยมันพี่น้อง เบี้ยผักเสี้ยนฝรั่ง
ปลูกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้มันติดค่อยว่ากันใหม่
ค่อยขยายมัน เป็นหิมะมาแล้วไปเบิดบ่เจ๊
กลัว กลัวมันตายต้องปลูกมันไว้ก่อน
ฮะ ถ้าหิมะมามันจะบ่ตายบ่
หิมะบ่
ใครโสมปลูกด้วยสะมันคืนอยู่บ่
อยู่เด้อ
บ่
มันน่าจะขึ้นนะ
อืม
ขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ขยันกันอ่ะ